ก็สวัสดีครับ คือจะอัดวิดีโอแต่ละทีนี่คือไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันรอไม่รอหรือว่า ทรงผมอะไรไปยังไงเลยก็คือไม่ค่อยได้คิดหรอก ก็คือกะว่าจะมาไอ้ทำตามวัตถุประสงค์ที่เราคิดอ่ะ เออกะว่าเออสมมติว่าวันนี้กะจะมาพูดสักสิบนาทีห้านาทีเออก็จะพูดไปเออวันนี้กะจะมาร้องเพลงสองสามเพลงก็จะมาร้องไปอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะ อืม ก็แล้วแต่จังหวะที่เหมาะสมอ่ะ ติดหนี้ เพื่อนอยู่สองเพลงสองสามเพลง ก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังมันยังไม่ร้องให้ฟังเลย ก็เพลงไหนก็ได้แล้วเพื่อนก็ไม่ได้ระบุด้วยเท่าที่ผมเช็คไอ้ข้อมูลล่าสุด เออ ผมก็เลยนึกอยากร้องเพลงตามใจที่ผมอยากจะร้องอะนะ อ่าก็ลองฟังดูนะฮะ ก็อาจจะร้องสัก เต็มที่ก็สองเพลงอาจจะมีแถมสักเพลงอะไรเงี้ยนะ อืมครับ มาแล้วแก้วตา สัญญาไว้ยังจำบุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนาง ทั่วถิ่น พนาตามหาหมดทาง เจ้าทิ้งสัญญาหรือนางพี่อ้างว้างอารมณ์ นางไม้แน่เลย ใหญ่เฉยให้ช้ำวิญญา นวลน้องไม่มา ยิ่งพาอุรา ระบม หรือเจ้า เขาไพรบางไว้ซ่อนชม ข้าขอวอนไพรพนมวอนสิ้นลมบวงสวงจอมไพร เทพารักษ์ ร่มใส สาขา อุ้มสมพานางน้องมา ให้ข้าเถิดนะพระใส มีน้ำตา ข้าหลั่งรินจากใจ ขอหลั่งไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนาง จนสร้างอรุโน ไทยยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา พี่นี้มีเพียงน้ำตาลินรัง ลินรินหลังลารากไม้ใส งาม เทพารักษ์ ร่มใส สางขา อุ้มสมพานางน้องมา ให้ข้าเถิดนะพระใส มีน้ำตา ข้าลังรินจากใจ ขอหลังไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนาง จนสางอรุโน ไทย ยอมมาสิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา ขอเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา พี่นี้มีเพียงน้ำตา รินหลั่งลารากไม้ใส งาม จบไปครับเพลงแรกน้ำตาลาไซ คือก่อนจะร้องเนี่ยผมก็ ผมก็เปิด YouTube แล้วผมก็ฟังสักสามสี่รอบอ่ะ เออผมก็กำหนดในใจอ่ะก็เนื้อหาผิดถูกกันแล้วแต่ <laughs> คือผมไม่ได้ซีเรียสนะก็คือผมร้องให้เพื่อนๆฟังเฉยๆ อ่า ก็ก็ทุกเพลงก็เป็นอย่างนั้นอ่ะแต่ว่าไอ้ไอ้เพลงฝรั่งที่ผมร้องข้างก่อนนะผมผมฟังสิบรอบเลยเพราะว่ามันเป็นเพลงเป็นเพลงฝรั่งอ่ะ อืมอ่าในเพลงที่สองนะ ใจสารภาพของคุณก๊อต จักรพันธ์อับคอนบุรีเมื่อกี้ก็ของคุณไทยธนาวุฒินะ แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้า ในความจริง สองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดจากใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ อ่อนไหว แม้ใจของเธอเกินกัน ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน เคียงข้างห่างกันวันไหว ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอ ไร้ความเกินกัน เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้นลม ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพกดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเกินกัน เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้นลม จบไปสองเพลง <laughs> ทีนี้ผมผมจะมีเพลงแถมอีกสักเพลงหนึ่งนะ เดี๋ยว ก็ผมรู้ว่าเพื่อนผมชอบ ชอบฟังเรนโบว์ผมจะร้องผมก็ผมก็ร้อง ได้พอฟังอะแหละก็ก็ไม่รู้ว่าเพลงไหนที่เพื่อนชอบละก็เออผมก็ร้องได้พอฟังอะนะ เออ เออของคุณเรนโบว์นะเพลงนี้ ปล่อยให้ฉันได้ฝันลำพัง อย่าหยุดยั้งให้คิดลืมเธอ แค่ได้เห็นได้คุยได้เจอ เท่านั้นก็คงเพียงพอแก่ใจ ก็เข้าใจกันดีหัวใจเธอมีใครเขาเป็นหนึ่งอยู่เหนือผู้ใด แต่ก็ยังยอมทนเพียงแค่เธอเข้าใจขอเป็นเพื่อนก็คงมากพอ แค่เท่านั้นก็พอแค่ได้รักเธอไป ไม่ต้องการได้รักคืนมา เจ็บและช้ำเท่าไร ไม่มีวันเลิกรา ขอให้ฉันคิดไปฝ่ายเดียว แค่เท่านั้นก็พอแค่ได้รักเธอไป ไม่ต้องการได้รักคืนมา เจ็บและช้ำเท่าไร ไม่มีวันเลิกราขอให้ฉันคิดไปฝ่ายเดียว เท่านั้นก็พอ ตีดีตีดีตี ตีดีตีดีดี ตีตีดี ตีดีตีดีดี ตีตีดีดี ตีตีดีดี ปล่อยให้ฉันได้รักเธอไปแค่เศษความหมายที่ฉันได้มา ไม่ต้องการจะไปไขว่คว้าคิดยื้อแย่งใจเธอมาจากเขา แค่ได้มาเจอกันฉันก็คงดีใจขอเพียงแค่เรามาคบกัน ส่วนตัวฉันจะเป็นเป็นอย่างไรช่างมันแม้ร้องไห้คนเดียวก็ยอม แค่เท่านั้นก็พอ แค่ได้รักเธอไป ไม่ต้องการได้รักคืนมา เจ็บและช้ำเท่าไร ไม่มีวันเลิกรา ขอให้ฉันคิดไปฝ่ายเดียวแค่เท่านั้นก็พอ แค่ได้รักเธอไป ไม่ต้องการได้รักคืนมา เจ็บและช้ำเท่าไร ไม่มีวันเลิกราขอให้ฉันคิดไปฝ่ายเดียว เท่านั้นก็พอ ครับ จบไปสามเพลงพอดีแล้วเวลาไม่เยอะเกินไปสิบสองนาทีสิบสามนาทีกว่าก็เวลาโหลดจะได้โหลดไม่นานนะจริงผมมีเพลง ร้องได้เยอะอะแต่ก็เออก็ร้องไปอย่างนั้นอ่ะเพราะไม่เพราะก็ช่างแต่ผมมีความสุขในการร้องอะนะก็ร้องให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ยิ้มก็โอเคละ นะก็ทุกคนก็รักษาสุขภาพ ยังมีสิ่งดีๆให้เราต้องทำอีกเยอะนะฮะ ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ